ตู้ทะเลหนึ่งศูนย์หนึ่งตอน ก้าวแรกสู่ตู้ทะเลกับปลาการ์ตูนหนึ่งคู่และตู้งบประหยัด สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในตู้ทะเลทุกท่านครับ หลังจากที่ช่องของเราก็เปิดมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ก็มีคลิปมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อหาสาระความรู้ที่เป็นภาคทฤษฎี ทั้งในเรื่องของวัฏจักรไนโตรเจน เรื่องของตู้ เรื่องของกระแสน้ำกระแสไฟ และเรื่องอื่นๆ รวมถึงโปรไฟล์ของปลาแต่ละตัวกันมาแล้ว ซึ่งถ้าจะให้นับๆดูก็รวมร้อยกว่าคลิปแล้วล่ะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมว่ามันก็น่าจะถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่จะได้มาเริ่มทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับตู้ทะเล ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็จะขอเปิดตัวคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่มีชื่อว่าตู้ทะเลหนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับภาคปฏิบัติทั้งหมด เรามาลองเอาองค์ความรู้ทั้งหมดทั้งมวลที่เคยได้ทำเป็นคลิปไว้ มาลงมือปฏิบัติกันจริงๆ โดยที่ในตอนแรกนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาลงมือปฏิบัติ ลงมือทำกัน ผมจึงขอประเดิมด้วยคลิปแรกด้วยการเอาใจมือใหม่ ที่อยากจะลองเลี้ยงปลาทะเลดู แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนอะไรยังไง ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง งบเท่าไหร่จึงจะเลี้ยงได้ ดูคลิปนี้ให้จบครับ รับประกันได้เลยว่า ต่อให้ไม่เคยเลี้ยงปลามาก่อน ก็สามารถทำตามได้ โดยค่อยๆทำความเข้าใจไปกับมันได้อย่างแน่นอน ซึ่งปกติแล้ว ถ้าไม่เคยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงปลาทะเลมาเลย เวลาที่คิดอยากจะเลี้ยงปลาทะเลขึ้นมา ก็มักจะนึกถึงเจ้านีโม่ หรือปลาการ์ตูนส้มขาวสักคู่หนึ่งเป็นตัวแรกๆใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่ากว่าจะเลี้ยงปลาการ์ตูนส้มขาวสักคู่หนึ่งได้เนี่ย มันต้องมีอะไรบ้าง ซึ่งผมแนะนำครับว่าถ้าอยากเลี้ยงจริงๆ ก็ต้องห้ามไปตามร้านขายอุปกรณ์ ที่ขายแบบพวกยกชุดพร้อมเลี้ยง ยิ่งถ้าโฆษณาประมาณว่าซื้อของที่นี่ แถมน้ำแถมหิน ไปบ้านปุ๊บใส่หินใส่น้ำแล้วเลี้ยงได้เลยอะไรประมาณนี้ มือใหม่นี้ยิ่งห้ามซื้อเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้จะมีเจตนามาดิสเครดิตร้านพวกนี้แต่อย่างใด แล้วผมก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าตู้ในลักษณะนี้มันจะเลี้ยงไม่ได้ ก็ไอที่เขาโฆษณามาว่าเลี้ยงได้เนี่ย มันก็เลี้ยงได้จริงๆแหละครับ เพียงแต่ว่ามันไม่เหมาะสมกับคนที่ไม่มีประสบการณ์ครับ คนที่จะเลี้ยงตู้ในลักษณะนี้ได้ อย่างน้อยๆ ก็ควรจะต้องเป็นคนที่เคยเลี้ยงตู้ทะเลมาบ้าง จึงจะเลี้ยงตู้ในลักษณะนี้รอด เพราะว่าคนที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์มาเลย การที่จะเริ่มเลี้ยงในตู้นาโนเล็กๆ เวลามันมีปัญหาแต่ละที ก็อาจจะยังไม่เข้าใจระบบ ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง หรือบางครั้งก็อาจจะแก้ปัญหาช้าเกินไป ทำให้สิ่งมีชีวิตในตู้นั้นตายได้อย่างรวดเร็ว ทีนี้เรามาดูกันครับว่า ถ้าอยากจะเริ่มเลี้ยงจริงๆ ควรเริ่มยังไง ก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจธรรมชาติก่อนครับว่าคนที่จะเริ่มเลี้ยงปลาทะเลส่วนใหญ่ก็มักจะเริ่มเลี้ยงจากปลาการ์ตูนหนึ่งคู่ แล้วพอเริ่มเลี้ยงได้ เริ่มเข้ามาอยู่ในวงการ ก็จะเริ่มเกิดกิเลส อยากได้ตัวอื่นเพิ่มเติม ตัวนั้นตัวนี้ก็ช่างจะดูสวยไปหมด ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติครับ ไม่ได้แปลกอะไร ดังนั้นเมื่อเริ่มแรกก็ควรจะวางแผนสำรวจตัวเองก่อนเลยครับ โดยอาจจะเอาตัวเองไปฝังตัวอยู่ในกลุ่มปลาทะเลตาม Facebook หรือตามสังคมออนไลน์ตามเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อหาข้อมูลก่อนครับ พอรู้ความต้องการแล้วว่าตัวเองจะเลี้ยงแค่ไหน ไหวกับงบประมาณแค่ไหน แล้วค่อยเริ่มเลี้ยงกัน ซึ่งการวางแผนนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญครับ เพราะเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราจะลงทุนเพื่อตอบสนองกับความต้องการของเรานั้น มันจะใช้งบประมาณไหน ซึ่งไม่แน่ว่าพอเพื่อนๆลองสำรวจตัวเองดูแล้ว อาจจะไม่อยากเลี้ยงแค่ปลาการ์ตูนก็ได้ อาจจะอยากจัดใหญ่จัดเต็มกันไปเลย ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะได้ไม่ต้องมาเสียเงินเสียเวลารันน้ำหลายรอบ แต่สำหรับในคลิปนี้ตู้ที่ผมจะตั้ง ผมก็ได้ตั้งโจทย์ให้กับตัวเองครับ ก็คือตามชื่อคลิปเลยครับ คือจะเลี้ยงปลาการ์ตูนหนึ่งคู่ และต้องเป็นตู้ที่เลี้ยงง่าย ดูแลง่าย เลี้ยงได้จริง และที่สำคัญต้องใช้งบอย่างประหยัดที่สุดด้วยครับ ซึ่งก่อนทำคลิปนี้จริงๆแล้วผมก็ได้ซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นมาหมดแล้วล่ะครับ แต่ของที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง งบประมาณหมดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวมาสรุปกันท้ายคลิปแล้วกันเนาะ มาเริ่มกันเลยครับ ซึ่งผมขอไล่ไปตามลำดับที่ผมทำจริงๆนะครับ เริ่มแรกผมเริ่มจากหินครับ เนื่องจากโจทย์คืองบต้องประหยัด แต่ด้วยความที่เราเลี้ยงปลาทะเลมา ก็เลยอยากได้หินที่มันจัดทรงสวยๆ เพื่อเอาไว้ทำคลิปเลี้ยงปะการังต่อไป อุ้ย สปอย อ่ะ ช่างมัน ดังนั้นผมก็จึงเลือกซื้อหินตายที่เป็นเศษหินก้อนใหญ่สักหน่อย จำนวน หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ถุงครับ บวกกับ อีพ็อกซี่ อีกหนึ่งจำนวน มาประกอบเอง พอประกอบเสร็จก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ และยังเหลือหินอีกสองถุงเต็มๆ เอาไว้ใส่ในช่องกรอง ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะประกอบเอง หรือไม่มีเวลามากพอ ก็อาจจะซื้อหินตายก้อนใหญ่ๆมาสักก้อนเลย หรืออาจจะซื้อหินที่เขาจัดเป็นทรงไว้อยู่แล้ว ก็ไม่ว่ากันครับ แต่ละคงราคาก็อาจจะแพงสักหน่อย สำหรับหินที่จัดทรงไว้แล้ว และพอได้หินตายมาแล้ว ก็ถึงคิวของตู้กันครับ โดยตู้ที่ผมเลือกจะเป็นตู้กองข้างเต็ม ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ลึก สิบสอง นิ้ว และสูง สิบห้า นิ้ว ในส่วนของปริมาณน้ำ ถ้าจะให้วัดจากขนาดของตู้ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ลิตรครับ แต่ถ้าให้หักส่วนของช่องกรอง หิน และวัสดุกรองออกไป ก็น่าจะเหลือน้ำที่ใช้เลี้ยงอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ลิตร อันนี้คำนวณคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เป๊ะอะไร ซึ่งสาเหตุที่ผมไม่เลือกตู้กองล่าง ก็เนื่องมาจากเรื่องโจทย์ครับ คือต้องประหยัดงบ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ให้เลี้ยงได้จริง และที่ไม่เลือกตู้โล่งกับกองแขวน ที่ราคารวมแล้วอาจจะดูถูกกว่า ก็เพราะว่ามันดูแลได้ยากกว่านั่นเองครับ สรุปคือเดินทางสายกลางครับ มาจบที่ตู้กองข้าง เป็นตู้สำเร็จที่หาซื้อได้ทั่วไป ซึ่งการเลือกซื้อตู้ก็ให้ดูที่ขนาดที่ถูกใจ พอได้แล้วก็ลองดูการยิงซิลิโคนครับว่ามันมีร่องรอยการยิงซิลิโคนที่ไม่เต็มตรงไหนหรือเปล่า มีฟองอากาศในการยิงซิลิโคนหรือเปล่า พอร่องรอยพวกนี้จะทำให้ตู้ไม่แข็งแรงได้ ซึ่งเรื่องตู้โดยละเอียดผมก็ได้เคยทำคลิปไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถคลิกที่ปุ่มไอคอนขวาด้านบนเลยนะครับ พอได้ตู้กลับมาแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือ ทดสอบการรั่วซึม โดยการเปิดน้ำใส่ไปให้เต็มตู้ แล้วคอยสังเกตดูว่าตู้มีรอยรั่วหรือเปล่า มีน้ำซึมออกมาไหม ถ้ามีก็กลับไปเปลี่ยนครับ ส่วนมากตู้ในลักษณะนี้ก็จะมีประกันการรั่วซึมในช่วงของวันแรกๆอยู่ล่ะครับ แต่ถ้าไม่รั่วก็เอาน้ำเปล่าออกครับ แต่การเอาออกให้ใช้สายยางค่อยๆดูดออก หรือค่อยๆเอาขันตักออกให้เหลือน้อยที่สุด แล้วค่อยเท อย่าไปเอียงตู้เทออกตอนน้ำเต็มตู้นะครับ เพราะมันจะแตกได้ แล้วก็ใช้โอกาสนี้ในการทำความสะอาดด้านนอกตู้ไปด้วยเลย จากนั้นก็ค่อยเอาตู้มาวางเตรียมไว้ในที่ที่เราต้องการ แต่ก่อนวางควรวัดระนาบสักหน่อยครับ เดี๋ยวนี้เครื่องมือในการวัดระนาบก็ค่อนข้างที่จะหาง่าย ในแอปมือถือเองก็มี แค่เปิดแล้วก็วางเท่านั้นแหละครับ ก็จะรู้แล้วว่าที่ตรงนั้นมันระนาบหรือเปล่า เอาคร่าวๆครับ อย่าไปซีเรียสมาก ซึ่งถ้าวัดได้ระนาบแล้ว ก็วางตู้ได้เลยครับ พอวางตู้ก็ใส่น้ำครับ น้ำที่ผมใช้แน่นอนว่าโดยความที่งบประหยัดก็จะใช้น้ำประปาธรรมดาเลยครับ โดยผมจะเปิดใส่ตู้ไปเลย แต่ยังไม่ใส่หิน หรือทราย หรือแบคทีเรียนะครับ แค่ใส่น้ำแล้วเปิดปั๊มไว้แบบนั้นทิ้งไว้สัก สองสาม วัน เพื่อให้คลอรีนที่อยู่ในน้ำมันสลายตัวไปเสียก่อน แต่ถ้าใครรีบและไม่อยากรอ ก็สามารถกดน้ำจากตู้ อาร์ โอ ได้ครับ แต่เลือกตู้ใหม่ๆ หรือตู้ที่มีการ maintenance ดีๆสักหน่อย เพราะน้ำที่ผ่านจากตู้ที่มีระบบกรองแบบ อาร์ โอ ก็จะถูกกรองเอาคลอรีนออก จึงสามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าหากหาตู้กดน้ำไม่ได้ ก็อาจจะสามารถหาซื้อน้ำแบบแกลลอนที่ไว้สำหรับดื่ม มาใช้แทนก็ได้ หรือหากจำเป็นต้องใช้น้ำประปาจริงๆ สิ่งที่ต้องห้ามเด็ดขาดเลยก็คือ ห้ามใช้น้ำยากำจัดคลอรีนนะครับ เพราะมันอาจจะมีสารตกค้าง ที่อาจจะเป็นพิษกับตู้ทะเลได้ในอนาคต หลังจากผ่านไปสามวัน คลอรีนก็น่าจะสลายไปหมดแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาตีเกลือ โดยเกลือที่ผมเลือกใช้ ก็อาจจะไม่ใช่เกลือที่มันมียี่ห้อที่ถูกที่สุด และก็ไม่ใช่ยี่ห้อที่มันดีที่สุด มันเป็นเกลือที่มีราคากลางๆ คุณภาพระดับกลางๆครับ ก็ค่อยๆเทเกลือลงในตู้ เทผสมไปเรื่อยๆ หมั่นวัดค่าความเค็มเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ค่าความเค็มที่ต้องการ ซึ่งความเค็มที่ผมจะใช้เลี้ยง ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า พี พี ที หรือที่ความถ่วงจำเพาะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สองห้า และถ้าเพื่อนๆสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของน้ำทะเล ก็เช่นเคยครับ ปุ่มไอด้านบนขวามือนั่นเอง เมื่อเพื่อนๆเริ่มเทเกลือลงไปในน้ำแล้ว ก็ให้รอจนกว่าเกลือจะละลายหมดก่อน แล้วค่อยวัดค่าความเค็ม โดยตู้จะต้องเปิดปั๊มน้ำไว้ตลอดเวลา เพื่อเป็นตัวช่วยในการผสมเกลือในตู้ ต้องสังเกตตามมุมตู้ให้ดีครับว่า มันยังมีตะกอนของเกลือหลงเหลืออยู่หรือเปล่า ถ้ายังมีตะกอนอยู่ ก็หาอะไรมาช่วยคนก็ได้ครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเกลือละลายหมด เมื่อแน่ใจว่าเกลือละลายหมดแล้ว ก็ถึงขั้นตอนของการวัดค่าความเค็ม โดยเครื่องมือที่ผมใช้วัดก็คือกล้องวัดความเค็ม ซึ่งผมได้มาจากแอปช้อปปิ้งออนไลน์ ราคาประมาณ สามถึงสี่ร้อย กว่าบาท ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่ของที่มันดีอะไร แต่จากประสบการณ์ที่ใช้มากล่องแบบนี้ราคาเท่านี้ก็พอใช้ได้กับตู้ทะเลนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วที่วัดความเค็มแบบกระบอกตวงก็สามารถใช้ได้เช่นกัน แต่ว่าค่าความแม่นยำอาจจะไม่แน่นอน ทางที่ดีถ้าจะซื้อที่วัดแบบกระบอกตวง ควรหาซื้อจากร้านมากกว่าสั่งทางออนไลน์ครับ แล้วให้ทางร้านวัดค่ามาให้เลย เพื่อคำนวณหาค่าความเบี่ยงเบน โดยเรื่องของข้อมูลการวัดค่าความเค็มก็เช่นเดิมครับ ปุ่ม ไอ ด้านบนขวามือสำหรับกล้องวัดความเค็ม เมื่อเพื่อนๆได้มาแล้ว ก็ลองเอามาส่องเล่นๆ แบบยังไม่ต้องใส่น้ำก่อนก็ได้ครับ ซึ่งในกล้องก็จะเห็นว่ามันมีขีดๆบอกค่าต่างๆ และก็พื้นเป็นสีฟ้าแบบนี้ วิธีเซตหรือตั้งค่าก่อนเริ่มใช้งานจริง ก็ให้หยดน้ำเปล่าสะอาดๆ ลงบนปริซึมรับแสงให้เต็มพื้นที่แล้วส่องดู จากการหักเหของแสง จะเห็นว่ามีพื้นที่ที่ตัดกันระหว่างสีฟ้าและสีขาว ตรงที่ตัดกันนี่แหละครับ คือตัวบอกค่า ตอนวัดค่า ผมใช้น้ำกลั่นที่เติมแบตเตอรี่รถยนต์นี่แหละครับ ในการปรับค่าของกล้อง จะเห็นว่าค่าที่ได้จากโรงงานไม่ได้เท่ากับศูนย์ ดังนั้นจึงต้องปรับค่าโดยการไขที่ด้านบนของปริซึมให้ได้ค่าที่เท่ากับศูนย์ เพียงเท่านี้กล่องวัดความเค็มก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วล่ะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ ก็แค่เช็ดน้ำเปล่าออก แล้วเอาน้ำที่เราผสมเกลือไว้แล้ว หยดลงไปแทน ก็ดูว่าค่าของน้ำมันได้ความเค็มเท่ากับ สามสิบห้า พี ดี ที หรือความถ่วงจำเพาะเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สองห้า หรือยัง ถ้ายังก็ใส่เกลือเพิ่ม รอเกลือละลายแล้ววัดใหม่ แต่ถ้าเกินก็ตักน้ำในตู้ออก แล้วเติมด้วยน้ำเปล่า เพื่อให้ค่าความเค็มเจือจางลง พอได้ค่าความเค็มที่ต้องการแล้ว ก็ถึงเวลารันน้ำล่ะครับ การรันน้ำก็ให้ปิดปั๊มน้ำ ใส่หินที่เตรียมไว้ ทั้งในส่วนของช่องกรอง และหินที่ต่อจัดทรงไว้ในตู้ ตู้นี้ผมบอกเลยครับว่า ผมจะไม่ใส่ทราย เพื่อให้ง่ายต่อการดูแลครับ แต่ถ้าใครจะใส่ทรายก็ใส่ตอนนี้เลยครับ รอทรายตกตะกอนสักครู่ แล้วค่อยเปิดปั๊ม ทีนี้ก็มาเริ่มรันน้ำกันได้เลยครับ ในการรันน้ำ หลายๆคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินศัพท์คำนี้เป็นครั้งแรก ซึ่งคำว่าการรันน้ำก็คือการเตรียมตู้ให้พร้อมในการที่จะเริ่มเลี้ยงสิ่งมีชีวิตในทะเลนั่นเอง โดยหลักๆของการรันน้ำ เพื่อนๆก็ควรที่จะต้องใส่อินทรีย์สารสักอย่างหนึ่งเข้าไป เพื่อเป็นตัวตั้งต้นในการทำให้เกิดของเสียในตู้เสียก่อน ซึ่งในส่วนของอินทรีย์สารที่มักจะนิยมใส่เข้าไป ถ้าเพื่อนๆลองหาข้อมูลจากในเว็บอื่นๆ เขาก็มักจะแนะนำให้ใส่เนื้อกุ้ง แต่จริงๆแล้วจะใส่เนื้ออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหอย เนื้อปลา เนื้อปลาหมึกก็ได้ครับ หรืออาหารปลาทะเลแบบสำเร็จรูป ก็ใส่ให้เป็นของเสียตั้งต้นได้เช่นกัน ซึ่งการใส่ก็เพื่อให้มันกลายเป็นของเสีย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวัฏจักรไนโตรเจน ซึ่งตู้นี้ผมก็จะลองใช้กุ้งให้ดูครับ โดยกุ้งที่ผมใช้ก็จะเป็นกุ้งหนึ่งตัว ซึ่งเพิ่งเดินไปซื้อมาจากตลาดเมื่อเช้านี้เอง อาจจะฟังดูแปลกๆไปหน่อยนะครับ แต่เป็นเรื่องจริง ผมเดินไปที่ร้านขายของทะเล แล้วบอกกับพ่อค้าว่าขอซื้อกุ้งแค่ตัวเดียว พ่อค้าก็อาจจะมองหน้างงๆ แต่ก็ยอมขายให้ครับ กุ้งตัวนี้ราคา แปด บาท ซึ่งถ้าเทียบกับขนาดกุ้งและขนาดตู้แล้ว ผมว่ากุ้งตัวนี้มันก็ออกจะดูใหญ่ไปหน่อยสำหรับตู้นี้ครับ ก็กลัวเหมือนกันครับว่าถ้าครบ สามสิบ วันแล้ว มันจะสลายไปไม่หมด แต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลัง เมื่อใส่กุ้งไปแล้ว จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเติมแบคทีเรียครับ เพื่อนๆจะใช้แบคทีเรียแบบหลอด แบบขวด แบบผง ได้ทั้งหมดครับ โดยแบคทีเรียนี้ก็จะเป็นตัวช่วยย่อยสลายอินทรีย์สารที่เราใส่ไปเมื่อตะกี้ เพื่อเป็นการเริ่มต้นของวัฏจักรไนโตรเจน ซึ่งในขั้นตอนนี้ถ้าใครก็ตามซื้อ skimmer มาแล้ว ก็ยังไม่ต้องเปิดนะครับ โดยในระหว่างรันน้ำก็ไม่ต้องใจร้อนครับ สิ่งที่เพื่อนๆควรทำคือคอยเติมแบคทีเรียอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆไปถามตามร้านที่เขาขายแบคทีเรีย เขาก็จะบอกว่าในช่วงการรันน้ำเจ็ดวันแรก ก็ให้เติมแบคทีเรียทุกวัน หลังจากนั้นก็ให้เติมทุกเจ็ดวัน แต่สำหรับผม ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองไปสักหน่อย ผมจะเติมแค่วันแรกที่เริ่มรันน้ำ แล้วก็จะเติมวันที่เจ็ด วันที่สิบสี่ วันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบแปด แล้วก็จะไปเติมอีกทีตอนลงปลาเลย สรุปคือก็เติมทุกๆเจ็ดวันนั่นแหละครับ ก็ไม่ใช่อะไรอีกนั่นแหละครับ อย่างที่บอกว่าตู้นี้เน้นประหยัด ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่ากระบวนการรันน้ำมันเป็นกระบวนการในการทำให้เกิดวัฏจักรไนโตรเจน ซึ่งกว่าวัฏจักรไนโตรเจนจะเกิดขึ้นและใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ ก็จะกินเวลาอยู่ราวๆ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ วันโดยประมาณครับ โดยช่วงรันน้ำก็ไม่ต้องเปิดไฟตู้ แล้วก็ไม่ต้องเปิด skimmer นะครับ ระหว่างนี้ก็ให้เพื่อนๆหาข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่จะเลี้ยง และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องรอครับ แล้วไอ้ข้อมูลพวกนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าจะไปหาจากไหนล่ะ แหม่พูดไปก็จะหาว่าโฆษณา ข้อมูลของสิ่งมีชีวิตต่างๆ และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตู้ทะเล ที่มีความจำเป็นกับมือใหม่ทั้งหมด ผมกล้าการันตีเลยครับ ก็หาได้จากช่องนี้นี่เองแหละครับ แม้ว่าข้อมูลของสิ่งมีชีวิตอาจจะยังไม่ครบไปซะทุกอย่าง แต่สำหรับมือใหม่ ผมว่าข้อมูลเท่านั้นก็เพียงพอที่จะเอาไว้ศึกษาในระหว่างรอน้ำในการรันตู้เนี่ยแหละครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ตรงที่การรันน้ำนี่แหละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อใน part สองว่าหลังจากที่รันน้ำไปแล้ว มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง